านความร้อนและแสงสว่างที่เราได้รับจากดวงอาทิตย์ ทุกวันนี้นะเกิดจากปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ข้างใน
อื
นะฮะดวงอาทิตย์เนี่ยเชื่อไหมฮะหญิง
ม
ไม่เป็นของแข็งเหมือนพื้นโลกของเรา
อ้าว
นะฮะหรือไม่เหมือนกับดาวเคราะห์น้อย
เป็นยังไงคะอาจารย์
นะฮะ เป็นก๊าซนะส่วนใหญ่เป็นก๊าซไฮโดรเจน
แต่เขาไปควบรวมกันอยู่
แต่เป็นก๊าซที่ร้อนมากๆเลยนะฮะอุณหภูมิผิวเนี่ยประมาณสัก 6,000 องศาเซลเซียส ร้อนมากนะฮะพวกอะตอมแตกเป็นประจุไฟฟ้าหมดเลย
อื
นะฮะเป็น
ม
ของที่เราเรียกว่าพลาสมา
ค่ะ
นะฮะพลาสมานี่จะเป็น ของเหลวก็ไม่ใช่ก๊าซก็ไม่เชิงนะเป็นลักษณะของพลาสมา
อืม
พลาสมาอันเนี้ย นะฮะ มันมีการเคลื่อนที่ปั่นป่วนมากบนพื้นผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะบนดวงอาทิตย์นี่มีสนามแม่เหล็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสนามแม่เหล็กเนี่ยเป็นตัวควบคุมนะฮะ การปล่อยพลังงานของดวงอาทิตย์สนามแม่เหล็กบนดวงอาทิตย์นี่มีผลมากเลย
ค่ะ
นะฮะสนามแม่เหล็กนี่เราสังเกตได้ง่ายฮะอย่างตอนนี้ถ้าเราสังเกตดวงอาทิตย์แต่ต้องขอเตือนก่อนนะฮะ
ค่ะ
การดูดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าหรือดูโดยไม่มีอุปกรณ์ที่กรองแสงอาทิตย์นี่เป็นอันตรายต่อสายตามากนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องอันตรายการดูดวงอาทิตย์นี่จะต้องดูอย่างถูกต้องจะต้องมีแผ่นกรองแสงดวงอาทิตย์นะฮะจะต้อง
อืม ค่ะ อืม
มีกล้องดูดวงอาทิตย์ที่มีแผ่นกรองแสงกันถึงจะดูได้นะฮะ
ค่ะ ขนาดไหนที่อันตรายที่สุดคะอาจารย์ก็ท่องนักท่องเที่ยวทั่วไปแล้วก็ไปเที่ยวก็ดูพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นตามปกติ
ใช่ อย่าดูนะฮะเพราะว่าในระยะยาวนี้อาจจะทำให้เกิดผลต่อสายตานะฮะหรือไปดูส่องกล้องดูดาวโดยไม่มีแผ่นกรองแสงนี่ตาบอดทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นอันตรายมากการดูดวงอาทิตย์นี่ดูด้วยตาเปล่าไม่ได้จะต้องมีคนแนะนำนะฮะหรือมีแผ่นกรองแสงที่ถูกต้องเอาละตอนนี้ขณะในช่วงปีนี้นะถ้าส่องดูที่ดวงอาทิตย์นะครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่ามันมีจุดที่เราเรียกว่า sunspot นี้บนดวงอาทิตย์เยอะมากเลย
อืม
sunspot เนี่ยก็คือสิ่งที่บ่งบอกว่าสนามแม่เหล็กบนดวงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นช่วงที่มีความเข้มข้นมาก
อืม
สนามแม่เหล็กบนดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะบางครั้งมันก็น้อยบางครั้งมันก็มาก
ค่ะ ค่ะ
11 ปีเนี่ยมันเป็นวัฏจักร 11 ปีครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้น11
ค่ะ
ปีเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า solar maximum มันมาตกเอาปี 2013 พอดี
อ๋อปีนี้
นะครับใช่ปีนี้จะ มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า solar maximum ก็คือจุดบนดวงอาทิตย์เยอะเลยจุดบนดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ไปบล็อกพลังงานที่ออกมาจากดวงอาทิตย์
ค่ะ
นะฮะ พอมันมากเข้าเนี่ยไอ้สนามแม่เหล็กนี่มันกันไม่ได้มันก็ระเบิดออกมา
อืม
นะฮะพ่นก๊าซออกมาที่เขาเรียกว่า coronal mass ejection การพ่นมวลสารโคโรนาออกมาซึ่งเป็นข่าวเมื่อวันที่
อืม ค่ะ
13 มกรากับ
ที่เขาบอกดวงอาทิตย์ระเบิด
วันที่ 23นะฮะที่คนไม่กล้าออกมากลัวแสง UV อะไรตอนนั้นเราก็ไปให้ข้อมูลให้ข่าวเยอะเลยนะครับเรื่องเกี่ยวกับการระเบิดบนดวงอาทิตย์เพราะการระเบิดบนดวงอาทิตย์การพ่นมวลสารโคโรนาออกมาเนี่ยนะฮะ
จะแบ่งเป็นสองดวง กลัว <laughs> ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ระเบิดไปแล้วเนี่ยความเร็วประมาณเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ
อันนี้เร็วกว่านี้
กว่าอุกกาบาต
600 กิโลเมตรต่อวินาทีฮะ นะฮะ
อุกกาบาต18กิโลเมตรต่อวินาทีอันนี้600 กิโลเมตร
ใช่ฮะ 600 กิโลเมตรต่อวินาที
ต่อวินาที
อันนี้เนี่ยวิ่งด้วยความเร็วสูงมากเลยนะฮะเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าวิ่ง
อืม
จะใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนะถึงโลก
อืม
แต่โลกเราเนี่ยมีเกราะป้องกัน
คือ
คือบรรยากาศแล้วก็สนามแม่เหล็ก
อ๋อ
ประจุไฟฟ้านี่เจอกับสนามแม่เหล็กนี่มันสู้กันฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโลกเราเนี่ยก็โชคดีมากเลยนะครับมีสนามแม่เหล็กเนี่ยหุ้มอยู่
ค่ะ
นะฮะหุ้มอยู่ เพราะฉะนั้นในส่วนที่เป็น ประจุไฟฟ้าที่เราเรียกว่าพายุสุริยะหรือลมสุริยะเข้ามาเนี่ยนะครับที่เป็นประจุไฟฟ้าเข้ามามันจะถูกสนามแม่เหล็กกันเอาไว้หมดเลย
อืม
ยกเว้นตรงขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้เพราะว่าสนามแม่เหล็กมันออกมาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็เข้าไปที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้นี่จริงๆนักดาราศาสตร์ชอบมากเลย
อ่า ค่ะ ทำไมคะ
ช่วงที่เกิดพายุสุริยะนะฮะ
อืม
มันจะเกิดปรากฏการณ์อันหนึ่งที่เรียกว่า ออโรราแสงเหนือแสงใต้ที่เขาไปดูกันที่นอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กเนี่ยนะฮะเป็นการทำปฏิกิริยาระหว่างประจุที่มีพลังงานสูงที่แผ่มาจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็ มาทำปฏิกิริยากับ ไออนุภาคในบรรยากาศของโลกเราเกิดการเรืองแสงขึ้นมาสวยงามมากนะฮะเขาเรียกแสงเหนือแสงใต้
ค่ะ อ๋อซึ่งจะสวยมากแล้วเป็นอันตรายไหมคะอาจารย์
มันก็ไม่เป็นอันตรายอะไรตอนนี้เนี่ยคนก็ถามบอกว่ามีพายุสุริยะมาเนี่ยที่เราจะต้องเฝ้าระวังเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แน่นอนฮะไอ้ที่มีพายุสุริยะเข้ามาเนี่ย มันก็อาจจะมีผลแต่มีผลกับอะไรที่มันอยู่ นอก บรรยากาศของโลกอย่างเช่นพวกดาวเทียมสื่อสาร
อืม อ๋อ
นะฮะ ถ้ามีการเพราะฉะนั้นพวกดาวเทียมสื่อสารนี้อาจจะ ชัตดาวน์หรืออาจจะล่ม
ล่มเลยเหรอคะ
เป็นครั้งคราวเลยเขามีประกาศนะฮะบางครั้งเนี่ยนะการส่ง
อ๋อ
ทีวีผ่านดาวเทียมการทำธุรกรรมผ่านดาวเทียมหรือในระบบ
อืม
GPS ถ้าใช้ดาวเทียมนี่นะฮะก็อาจจะมีผล
อ๋อระบบจะล่ม
ด้วยตอนที่ใช่
ช่วงไหนคะอาจารย์ของปี2013
2013 ที่ผ่านมาแล้วนะ
อืม
ก็คือเมื่อวันที่ 23 มกรา
อ
ที่มีการระเบิดที่เรามีการออกข่าวกันนะฮะ
ื ม ค่ะค่ะ
อันนั้นก็เป็นผลจากพายุสุริยะแต่พายุสุริยะนี่ไม่เคยทำให้คนตายนะฮะ
อืม
จะมีครั้งที่แรงที่สุดเนี่ยมี อยู่2ครั้งด้วยกันก็คือประมาณพ.ศ. 2403 นะฮะตอนนั้นพายุสุริยะเข้ามาแล้วปรากฏว่ามันหลุดเข้ามา ในโลกของเราอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าปรากฏว่าไปทำให้ระบบโทรเลขในอเมริกาในแคนาดานี้
ล่มหมดเลย
ล่มหมดเลยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะฮะตรงนั้นก็เป็นครั้งหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งก็คือพ.ศ.
2532 ตอนนั้นเนี่ยเข้ามาแถวๆนี่ฮะมันก็มาแถวๆนี้เหมือนแถวแคนาดาฮะ
แคนาดาค่ะ
เมืองควีเบกนี่ไฟดับทั้งเมืองเลย
อ๋อ
มันเข้าไปใน หม้อแปลงแล้วทำให้หม้อแปลงระเบิด
อื
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยนะฮะ
ม ค่ะ
มันเป็นตัวที่ทำให้บรรยากาศของเราที่มันมี
สนามแม่เหล็กมีอากาศห่อหุ้มค่ะ
ตอนนี้ มีอากาศนะฮะมีบรรยากาศห่อหุ้มเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ไอ้พวกสารพวกคาร์บอนไดออกไซด์อะไรต่างๆมันค่อนข้างเยอะนะฮะ
อืม
พวก greenhouse gas เนี่ยพวกนี้มันจะทำให้เกิด greenhouse effect
อืม
ก็คือแสงเข้าไปแล้วเนี่ย มันออกไม่ได้เพราะฉะนั้นทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นที่เรียกว่าปัญหาโลกร้อน
อ
นะครับโลกืร้อนเนี่ยมันไปทำให้กระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นนี่
ม
เปลี่ยนทิศทางไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลกระทบที่เรียกว่าเอลนิโยบ้างนะฮะลานินญาบ้างนะเพราะฉะนั้นบางปีก็แล้งมากเลยบางปีก็
เปลี่ยนทิศทางค่ะ อืม ลานิญาค่ะ
ฝนตกน้ำท่วมอะไรต่างๆพวกนี้อันนี้ก็เป็นผลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นนโยบายของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะฮะ
ฝนตก อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ที่จะให้ทางดาราศาสตร์เนี่ยเรามีการติดตาม
เฝ้าระวัง
ในเรื่องของ เฝ้าระวังด้วยนะฮะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าเท่าที่มีการพยากรณ์เท่าที่มีการพยากรณ์ตอนนี้แสดงว่าในจากวันนี้ไปในอนาคตข้างหน้าถ้าผ่านปี
ภูมิอากาศครับ
2013 ไปไม่มีอะไรน่ากลัวสำหรับนักดาราศาสตร์ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วปรากฏการณ์อย่างในเรื่องของพายุสุริยะนี่มันก็มีเป็นระยะระยะนะฮะแต่ว่าความถี่มันอาจจะมากในปีนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอาจจะได้ข่าวในเรื่องพายุสุริยะเป็นครั้งคราว
อืม ค่ะ อืม
ปีต่อไปก็อาจจะลดน้อยลงนะฮะแล้วก็
ค่ะ
อาจจะลดน้อยลงเหลือน้อยที่สุดเลยนะฮะ
อืมและแทบจะไม่เกิด
แล้วก็จะเพิ่มขึ้นมา
อืม
น้อยที่สุดนี้อาจจะ อาทิตย์หนึ่งอาจจะ มีการระเบิดบน ดวงอาทิตย์สักครั้งสองครั้งแต่ช่วงนี้วันหนึ่งอาจจะ
อืม
ครั้งสองครั้งอะไรทำนองนี้
อืมคือเขาจะมีลูปของเขาอยู่ที่จะเป็นแบบนี้อ๋อ
ใช่เขาจะเป็นวัฏจักรนะฮะจะเป็นลักษณะของวัฏจักรแต่สิ่งที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือไอ้เรื่องของผลเนื่องจากความร้อนเนื่องจากอะไรเนี่ยอันนี้เป็นเหตุที่ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะอันนี้เราพยายามที่จะพัฒนานะฮะวางแผนในเรื่องของ
ค่ะ อะ ค่ะ ค่ะ อืม
การเฝ้าระวังผลกระทบ
ค่ะ
ภัยพิบัติจากอวกาศแล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี้ด้วยครับ
ซึ่งเกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ทีนี้นอกจากสิ่งที่อาจารย์เล่ามาภารกิจของหน่วยงานอาจารย์ทำอะไรบ้างอีกคะที่เรายังไม่ได้รู้กัน
ครับครับจริงๆแล้วที่ผ่านมานะฮะเราตอนนี้เรามีอายุครบ4ปีนะฮะเพราะว่า
4 ปีค่ะ
สถาบันเราเนี่ยเพิ่งตั้งมานะฮะเมื่อวันที่1มกราคม 2552นะครับอันนั้นเป็นการสถาปนานะฮะ
อื ม
เป็นองค์การมหาชนเราก็ดำเนินการมาประมาณ4ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำมาในอดีตนี้ก็คือเราทำสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะฮะ
ค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังเรามีหอดูดาวแห่งชาติอยู่ที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่เรามีกล้องดูดาวนะฮะขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง
ค่ะ
2.4 เมตรกระจกนะฮะ 2.4 เมตรก็เป็นกระจกที่เรียกว่าอาจจะใหญ่ที่สุดเป็นกล้องดูดาวที่ใหญ่และทันสมัยนะฮะไฮเทคที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย
อืม ดูได้หลายคนทีเดียว อ๋อเหรอคะ
นะครับนะฮะหรือจะเรียกว่าเป็นหนึ่งใน ทวีปเอเชียเลยก็ได้นะฮะ
ซึ่งเราทำเองหรือเปล่าคะหรือว่า
อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเราก็เป็นความร่วมมือกันนะฮะระหว่างหลายๆประเทศ
อืม อืม
เพราะว่าตอนนี้เทคโนโลยีเรายังไม่เพียงพอ แต่ในอนาคตเนี่ยนะฮะนอกจากการที่เราจะต้องไปซื้อเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเรายังพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือด้วยตัวเราเองด้วยนะฮะเราก็มี
อืม อ๋อ
สำนักปฏิบัติการซึ่งสามารถที่จะผลิตเครื่องไม้เครื่องมือออกมาได้นะฮะแล้วต่อไปเราก็จะผลิตเครื่องไม้เครื่องมือที่มีความทันสมัยมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นในอนาคตเราอาจจะผลิตกล้องดูดาวของเราเองนะให้กับโรงเรียนหรือให้กับประเทศเพื่อนบ้านอะไรของเราก็ได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมี เรียกว่าหอดูดาวที่อยู่ในภูมิภาคนะฮะอีก5แห่งด้วยกัน
ที่ไหนบ้างคะอาจารย์
นะครับ แห่งแรกที่สร้างเสร็จไปแล้วก็คือที่นครราชสีมาที่โคราชนะครับนะฮะอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเลยนะครับ
โคราช อืม
แห่งที่2ที่เรากำลังสร้างแล้วคาดว่าจะเสร็จในปลายปีนี้นะครับก็คือหอดูดาวที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับนะฮะ
ฉะเชิงเทราค่ะ
แห่งที่3นะกำลังจะดำเนินการในปีนี้ก็คงเสร็จประมาณสักปลายปีหน้าที่จังหวัดสงขลา
อืม
นะครับ
ค่ะ
แห่งที่4ก็คือที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับแห่งที่5ก็คือที่จังหวัดขอนแก่น
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะมีหอดูดาว5แห่งแล้วก็มีหอดูดาวแห่งชาติ
ค่ะ
ทั้ง5แห่งและหอดูดาวแห่งชาติจะเชื่อมโยงกันหมดเลยด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะฮะ
อืม อืม
เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านทรงรับหอดูดาวแห่งชาติกับหอดูดาวภูมิภาคทั้ง5แห่งเนี่ยนะฮะเป็นโครงการในพระราชดำริทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นโครงการในพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะฮะ
อ๋อดีจังเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยหอดูดาวแห่งชาติเนี่ยได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ
อืม
หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นหอดูดาวบริวารอีก5แห่งเนี่ยเราเรียกว่าหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ7รอบพระชนมพรรษาตามด้วยชื่อจังหวัด
ค่ะ อ๋อ
นะฮะนครราชสีมาฉะเชิงเทรานะฮะสงขลานะฮะพิษณุโลกแล้วก็ขอนแก่น
นครราชสีมาก่อนค่ะ ขอนแก่น
นะฮะ
ดูเหมือนอีสานกับเหนือจะมีสองที่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ของเหนือพิษณุโลกแล้วก็มีหอดูดาวที่เป็นศูนย์ดาราศาสตร์
หอดูดาวแห่งชาติ
อันนั้นอยู่
ฮะ
ต่างกันไหมคะกับการที่จะมีการจัดตั้งหอดูดาวที่
หอดูดาวภูมิภาคเนี่ยจะมีกล้องดูดาวขนาดเล็กจะมีท้องฟ้าจำลองนะฮะเพื่อที่จะให้ประชาชนให้เยาวชนเนี่ย เข้ามาใช้
อืม
นอกจากนั้นการเชื่อมโยงในระบบสารสนเทศเนี่ยอยู่ที่สงขลาต่อไปดูดาวที่ดอยอินทนนท์ก็ได้
อ๋อ
นะครับโดยที่ไม่ต้องมาที่ดอยอินทนนท์ก็ได้เพราะว่าเรามีระบบเชื่อมโยงนะฮะระบบสารสนเทศที่เชื่อมโยงเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ณขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พัฒนากำลังคนด้วยนะครับนะฮะในการจัดตั้งตอนนี้เรามีฝ่ายสนับสนุนทางด้าน
ค่ะ
วิชาการทางด้านการบริหารนี้ก็พอสมควรแล้วตอนนี้เราก็สร้าง
อืม